สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญแปลก มาแนะนำให้ข้อมูล FC ท่านผู้ชมคนชอบเหรียญ ได้รับชมกัน ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง FC ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรา ได้ นำมา ให้ท่านผู้ชม ได้รับชมข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญแปลกไม่ว่าจะเป็นเหรียญพศหายาก เหรียญที่มี ความนิยมมีราคาซื้อขาย ทางช่องของเราก็ นำมา ทำคลิปให้ FC ได้ติดตามรับชม ก็ไปชมนะครับเหรียญนี้ สี่เหรียญนี้ แปลกแบบไหนอย่างไรไปชมพร้อมกัน เหรียญแรก ด้านหลัง ก็จะปกติทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือไม่ว่าจะเป็นรูปวัด พื้นผิวของเหรียญ ก็จะเป็นปกติ แต่ ที่ไม่ปกติก็คือ ด้าน ที่จะให้ชมต่อไปนี้ ก็หมุนไป หมุนมาด้าน พระบรมรูป ก็จะ เป็นลักษณะเหมือนปั๊มไม่ติดตัวหนังสือคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ก็เห็นไม่ชัด ตัวหนังสือรัชกาลที่ 9 ก็เห็นไม่ชัด นะครับ สังเกตให้ดีนะครับ FC เหรียญลักษณะแบบนี้ นะครับ มีราคานะครับ ในอนาคต เหรียญนี้เป็นปีพ.ศ. 2558 ก็มาดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองด้านหลังก็จะ ปกติ เช่นกัน ก็ไปดูด้านหน้าเช่นเค ยด้านพระบรมรูป เป็นเหมือนกัน ตัวหนังสือ คำว่าพระบรมรูป และรัชกาลที่ 9 มองไม่เห็น จะเห็นแต่เลข 9 ไทย เป็นลักษณะ ไม่ใช่ลักษณะละเหรียญนี้คือเหรียญปั๊มไม่ติด นะครับ ชนิด1 บาท ปีพ.ศ. 2558 เช่นกัน เหรียญที่ 4 นะครับ เหรียญที่ 4 ก็ปีพ.ศ. 2558 เช่นกัน ด้านหลังก็เป็นเหมือนกัน ด้านพระบรมรูป ก็เหมือนกัน ปั๊มไม่ติด เหรียญที่ 5 เหรียญสุดท้าย เหรียญนี้เป็น ปีพ.ศ. 2557 ด้านหลังก็จะเป็น ปกติทุกอย่าง ไปดูด้านหน้าด้านพระบรมรูป เป็นแบบไหนอย่างไร ด้านพระบรมรูป ปั๊มไม่ติด คำว่าภูมิพลอดุลยเดชคำว่ารัชกาลที่ 9ไม่มีเหลือให้เห็นเลย เหรียญนี้ จะเป็นเหรียญที่ ปั๊มไม่ติด ทั้งหมด ยังคงให้เห็น พระบรมรูป ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทั้งสี่เหรียญนี้ เรียกว่าเป็นเหรียญปั๊มไม่ติด มีราคาซื้อขาย มีความนิยมใน นักสะสมเป็นบางกลุ่ม ไม่ได้ทั่วไป สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ